ครับ สวัสดีครับ นี่ได้ฟักไข่แล้วครับ นี่เปิดให้เบิ่ง สิเปิดให้เบิ่งเด้อ ฟักไข่ได้ไก่ดำ เพิ่นว่าไก่ดำ เพิ่นให้มาทั้งไข่ทั้งหยังเลยครับ ผมก็สิได้เข้าตู้ฟักครับ ตู้ฟักครับนี่ ตู้ฟักแบบนี้ครับ ฟักไข่ ผมได้ไก่ดำมา สิมาผสมกับไก่ป่าเด้อบาดนี้ นี่ครับ สิเอามาเฮ็ดพันธุ์ครับ ได้มาหกโต ไก่แม่ สิมาเฮ็ดพันธุ์ มาผสมกับไก่ป่า ไก่ดำ เรียกว่าไก่ดำปอด ไก่ดำปอดก็หายากครับ เพิ่นกว่าสิได้มาก็หลายหลายเดือนแล้วติดต่อเพิ่น ผมมันได้มาครับ ผมได้มาเมื่อคืนนี้ครับ นี่ผมก็สิพาไปเบิ่งแม่ไก่ดำ เพราะว่าเพิ่นให้มา พาไปเบิ่งก่อน เพิ่นให้มาทั้งฮังเลย สองฮัง สิมาฟักไข่เอา เพราะว่าคันให้มันอวบเองมันบ่อวบดอกครับ นี่ ได้มาเมื่อคืนครับ มาจากเบญจลักษ์ครับ ผมก็อยู่อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่ตำบลศรีโนนงามครับ นี่ ผมสิได้ไก่ดำมาผสมกันกับไก่ป่าได้บัดนี้ ไก่ดำปอดผสมกับไก่ป่า ก็รูปทรงมันก็คือไก่ป่าล่ะครับ แต่ว่าหำดำครับ หน้าดำเบิด อีหยังดำ ขาดำ ดำเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง โตขาวๆ นี่เพิ่นว่าผสม มันกลายพันธุ์มาครับ มันกลายพันธุ์มา นี่ครับ ผมได้มาหกโต นี่ ตัวนี้ก็กลายพันธุ์มาคือกันครับเพิ่นว่าไก่ดำปอดล่ะ กลายพันธุ์มา แต่หน้ามันก็ดำคือกันครับ นี่ ได้มาแต่เบญจลักษ์ครับ มาเฮ็ดแม่พันธุ์ เอามาผสมกับไก่ป่าบาดนี้ ว่ามันเนื้อมันสิออกมาแบบใด ไก่ดำ ดำปึ๊ด เนื้อดำเลยเพิ่นว่า ขาก็ดำ อิหยังก็ดำหมด นี่ ได้มาแต่เบญจลักษ์ครับ ไปเอาอยู่พุ่นครับ เพราะว่ามีญาติอยู่พุ่นก็เลยไปเอานำเพิ่น ญาติหาให้ครับ ให้เพิ่นหาให้ทางพุ่น ผมก็สิได้นำมาสมกับไก่ป่าของผม ลองเบิ่ง เพิ่นให้มาก็ให้มาทั้งสองฮังเลย เอาทั้งไข่ทั้งแม่มานำพร้อม ให้เพิ่นอวบอยู่ซี่ เพิ่นบ่อวบแล้วครับ ผมต้องไปใส่ตู้ฟัก ให้เห็นหม่องหนึ่งแล้วล่ะ ตู้ฟักนั่นล่ะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ